สวัสดีครับมาพบกับบุ่งคล้าอินดี้อีกตามเคยนะครับ วันนี้จะพามารีวิวฟาร์มหนูนะครับ หลังจากที่ ลงไปแล้วนะครับ ล่าสุด 5 ชุด เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เขาเป็นยังไงกันนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย ได้มาทำการ เอา อาหารเสริมให้นะครับ ที่เปิดบ่อไว้ทุกเช้าทุกบ่อแบบนี้นะครับ เพื่อเป็นการระบายอากาศอย่างดีนะครับ นี่นะครับ เมื่อเช้า เอาอาหารเสริมให้ละ เราไม่มีหญ้าเนเปีย เราก็เลยให้ ตอพงแทน ดูบ่อนี้นะครับ เขามีลูกน้อย3 ตัวอีก3 ตัวอยู่ในกอง หญ้านี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่เราจับคู่ไว้นะครับ ระบบน้ำเราก็ยังใช้ระบบขวดอยู่นะฮะ คิดว่าดูแลง่ายกว่าแต่ถ้ามากกว่านี้ คงจะพิจารณา ใช้ระบบจุกน้ำ นะครับ อันนี้เราก็ จับคู่มา สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ส่วนบ่อนี้เมื่อวานนี้เพิ่งคลอดออกมาไม่เยอะ2 ตัวนะครับ ตัวนี้คอกเก่า กำลังดูดนมแม่อยู่เลย นะครับส่วนลูกอีก2 ตัวอยู่ในกองนี้ นะครับ นะครับ นอนกินสบายเลย อันนี้กำลังจะคลอดนะครับเนี่ย อาการ แม่หนูกำลังจะคลอดนะครับ เดี๋ยวเราปิดไว้ก่อน เพิ่งรบกวนเขา เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นเพศเมีย2 ตัวที่เราแยกออกมานะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นผสมพันธุ์ ที่เราผสมพันธุ์ไว้เราจะผสมแต่วันที่1นะครับ ผ่านมาได้10 กว่าวันแล้ว ส่วนบ่อนี้จะเป็นเพศผู้ 6 ตัว เมื่อวันซืนมีลูกค้ามารับไป 4 ตัวแล้วนะครับ ก็เลยให้ไปเป็น หนูขุน เป็นหนูเนื้อไปนะครับ ได้ 2 กิโล 4 ตัวได้ 2 กิโลกำลัง ทานเลยนะครับ ตอนนี้เราเหลือแค่ 2 ตัวนะครับ ส่วน บ่อนี้ มีลูกหนูประมาณ 6 ตัวนะครับ 6-7 ตัว ลูกเยอะทีเดียว อันนี้อายุเกือบเดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณปลายเดือนนี้หลังสงกรานต์ก็จะได้แยกนะครับ ได้ลูก 6 ตัว 7 ตัวกำลังดีนะครับ ส่วนบ่อนี้อีกบ่อหนึ่งนะครับ ตอนแรกเกิดมี 9 ตัว แต่ล่าสุดตอนนี้เหลือ 6 ตัวนะครับ บ่อนี้แม่เขาค่อนข้างจะดุนะครับ ลูกเขานอนอยู่ เห็นไหม ไม่กวนมาก อันนี้ขุนรวมนะครับ ยังไม่ได้แยกเพศ มีอยู่ 4-5 ตัวนะครับ อายุเดือนกว่านะครับ ซึ่งเราจะเปิดบ่อไว้แบบนี้นะครับ ช่วงตอนกลางวัน เพื่อที่จะให้เขาระบายอากาศ บ่อจะได้ไม่เหม็นอับมาก แล้วก็เขาจะได้ไม่เครียด ส่วน 5 ชุด แถวนี้นะครับ เริ่มจากบ่อนี้ก็จะเป็นโรงใหม่ จาก หนูพี่วิโรจน์ฟาร์มนะครับ ตอนนี้เราลงได้ ลงแต่วันที่ 16 นะครับ ได้เกือบเดือนแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ชุดไหนจะท้องก่อนนะครับ ก็สุขภาพดีเลยทีเดียว นะครับ หนูสายพันธุ์นี้เป็นหนูพันธุ์หนูพุกใหญ่นะครับ เลี้ยงง่ายโตเร็ว ได้น้ำหนักดีนะครับ สูตรการเลี้ยงเราก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับ เราใช้หัวอาหาร สูตร 12 กับสูตร 16 สลับกันนะครับ 1 สัปดาห์เราจะให้ 2 ครั้งนะครับ สูตรละ 1 ครั้ง ส่วนที่เหลือก็จะเป็นข้าวโพดกับ หญ้า ต้นตอพงนะครับ เพราะว่าที่บ้านเรามีเยอะนะครับ ที่ฝาย มันก็จะเป็นอาหารเสริมให้ น้องหนูนะครับ นี่นะครับ เขาก็จะอยู่กันแบบ เงียบสงบ บ่อของเราไม่มีกลิ่นเลยนะครับเพราะว่า เราจะระบายอากาศทุกเช้านะครับ เช้ามาเราก็จะมาดูน้ำแล้วก็เราก็จะเปิดบ่อไว้นะครับ ให้เขาชินกับ คนนะครับเราจะได้ไม่ดุจนเกินไป นะครับ ช่วงสัปดาห์นี้ เรายัง ไม่เห็นแม่หนูที่คลอด หลายตัวนะครับ เพราะว่า มันยังไม่ครบกำหนดเดือนหลังจากที่เราจับผสมนะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ บุ่งคล้าอินดี้ ก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวมา อัปเดตนะครับหนูที่ คลอดนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่ง ทางช่องเราด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและการอัปเดตในการเลี้ยงหนูใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ บุ่งคล้าอินดี้ก็ขอตัวไปแล้วนะครับสุขสันต์วันสงกรานต์นะครับขอให้ ดูแลตัวเองจากภัย โรคระบาดนะครับโควิดกำลังระบาดแล้วก็ ดูแลตัวเองจากอุบัติเหตุด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ